สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP Story Hub กันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้จะมาแชร์รูปเซลฟี่ของเพื่อนๆ มีทั้งน่ารักและสายฮาที่ทำให้คนดังๆนั้นแจ้งเกิดจากการโพสต์รูปแล้วก็มี และยังมีอีกหลายเคสที่โพสต์แล้วดับได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น 20 ภาพในวันนี้จะเป็นภาพเซลฟี่แบบ fail ๆซึ่งหากไม่เช็คให้ดีอาจจะได้ภาพฮาๆหรือน่าอายแบบนี้มาแทนก็เป็นได้ มาพบกับ 20 ภาพเซลฟี่สุด fail เห็นแล้วอยากจะไปช่วยเช็คก่อนโพสต์เลยล่ะ จะมีภาพอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
สำหรับภาพแรกนั้นก็คือ โดนเจ้าสุนัขที่เลี้ยงไว้หักหลังกันซะงั้น เขาถ่ายกันอยู่ข้างหน้าดีๆ ด้านหันหลังให้ และภาพที่2 ดูจากภาพนี้แล้วแทนที่จะดูเท่ กลับกลายเป็นน่ารักไป เพราะคุณแม่เป็นคนถ่ายรูปให้นั่นเองสำหรับรูปที่3นี้ โดนเจ้าตูบแย่งซีนไปซะงั้น ในใจมันคงคิดว่า เลิกเซลฟี่และเปิดประตูให้มันสักที มาต่อกันที่รูปที่4 หากใครเห็นแล้วแล้วก็จะต้องเซอร์ไพรส์แน่นอน และรูปที่ 5 มองเผินๆก็ไม่เห็นหรอกนะ แต่พอเห็นเท่านั้นแหละ ถึงกับต้องซูมเข้าไปดูเลย 6. เจอโฟโต้บอมของพ่อ อาจกลายเป็นตำนานเลยก็ได้ 7. เอารูปขับถ่ายยามเช้ามาฝากจ้า 8. รถติดอีกแล้ว น่าเบื่อจริง เซลฟี่ดีกว่า แต่เอ๊ะ ภาพที่เห็นในแว่นตานั้นมันไม่ใช่เลยนะ 9. ดูอะไรอยู่ เขาเห็นหมดแล้ว อย่างนี้ที่เขาเรียกว่า แววตามันฟ้อง ไม่ใช่สิ อันนี้แว่นตาฟ้องแบบชัดๆเลย 10. อุ๊ย ภาพสวยจังเลย แต่เดี๋ยวนะ กระจกด้านล่างนั้นมันไม่ใช่ฉัน 11. เซลฟี่ด่วนๆยามเช้าครับผม เชื่อแล้วว่าด่วนจริงๆ ด่วนจนลืมเช็คภาพด้านหลังเลยล่ะ 12. ภาพนี้โฟกัสอะไรกันนะ เหมือนก้นม้าจะควรค่าแก่การอัพลง IG ซะมากกว่า 13 happy กับทรงผมใหม่มากๆเลยจอช มุมนี้สวยแล้วหรือยังนะ แต่จากที่เห็นคงไม่ได้ happy กับแค่ทรงผมแน่นอน 14 เฮ้เจ้าไอศครีม มีใครแอบมองอยู่กันแน่ ดูเหมือนเจ้าตูบด้านหลังจะจ้องไอศครีมตาเขม็งเลย 15 นี่เธออย่าพยายามมาแอบถ่ายรูปฉันในห้องน้ำสิ มุมกล้องนี้ถือว่าใช้ได้นะ แต่มุมกระจกถือว่ายังใช้ไม่ได้ไปฝึกมาใหม่ละกันนะ 16 มีอะไรเฟลกว่านี้ได้อีกไหม เฮ้ยไปถ่ายกันที่อื่นสิ มาถ่ายอะไรกันตรงนี้ คนกำลังทำธุระอยู่ 17 คุณเห็นอะไรในภาพนี้หรือไม่ นั่นอะไรใกล้ๆซอกแขนน่ะ อ๋อ ซอกก้นนั่นเอง 18 สาวโสดเซ็กซี่ชิลๆในห้องน้ำ แต่เอ๊ะ นั่นอะไรอยู่ข้างล่าง ถ้าคุณไม่คิดจะครอปภาพนี้ ก็ควรจะหาน้ำให้ลูกดื่มนะ 19 เจ้าน้องชายตัวแสบ ผู้รู้จักมุมกล้องดีกว่าใคร 20 พลาดจนได้ โดนแฟนแอบแกล้งตอนนอนอีกแล้ว พลาดจริงๆด้วยนะ พลาดที่ไม่เรียกแฟนมาถ่ายให้ไง เห็นภาพน่ารักน่ารักกันแบบนี้แล้ว เชื่อว่าคนรักเซลฟี่ หรือรักการถ่ายภาพอย่างเรานี่หนาวขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นก่อนจะโพสต์ภาพอะไรก็ควรเช็คให้ดีและถี่ถ้วนก่อน ไม่งั้นเซลฟี่อาจจะกลายเป็น self fail แบบนี้ไม่รู้นะ วันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ